โอเคนะผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวเป็น ล้อทั้งสองล้อที่อยู่ข้างหน้าทุกคน กันแล้วนะครับ ก็จะมีทั้งดุมหน้าดุมหลังนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ พามาดูกันนะครับว่า ว่าไอ้ล้อตัวนี้มันจะเป็นยังไงนะครับแล้วผมขอถอดไม้กันนะครับ
ตามสบายจ้ะ
เอา โอเคนะผมต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเคนะผมว่าทุกคนน่าจะได้ยินกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูล้อหน้าก่อนครับ นี่นะครับล้อหน้า ตัวนี้ก็จะเป็นดุมของ TZR นะครับ ดุมของ TZR เลย นี่นะครับ ล้อตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ Maxing นะครับ Maxing ใช่แล้ว Maxing ตัวนี้จะเป็น 1.4 นะครับ ผมหายี่ห้อก่อน เมื่อเช้าผมยังเจออยู่เลยนะ โอเค ผมเอา โลโก้ไอตัวนี้ให้ดู แป๊บนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็น โลโก้นะครับ Maxing นะครับ มา เดี๋ยวเราจะมาดูเป็น ล้อต่อไปนะครับ ล้อต่อไปจะเป็นล้อทองเข้มนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับผม ทีนี้ผมก็ได้เอาเป็นล้อทองมาแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าดูหมอง TZR อีกแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตัวนี้ไม่ใช่ดุมเวฟนะครับ เป็นดุม TZR นะครับ ยางยังมีลายอยู่เลยนะครับ คือเอาง่ายๆคือล้อตัวนี้มา10 กว่าปีแล้วนะครับ ทุกคนเห็นไหมเอ่ย พามาดูใกล้ๆ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อยี่ห้อ เดี๋ยวขอดูยี่ห้อก่อนนะครับ ยี่ห้อเดลนะครับ ผมจะเอาให้ดู ยี่ห้อเดล เดลนะครับ ผมเรียกเดลนะ บางคนอาจจะเรียกเดลก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ขอบ 1.4 เหมือนกันไหมเนี่ย เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ เป็น 1.4 เหมือนกันนะครับ ซึ่งวิธีการดู 1.4 นะครับ ผมจะเอาให้ดู ว่ามันหนักมาก แป๊บหนึ่งนะครับ 1.4 1.4 ที่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับเห็นไหม 1.4 นี่นะครับ 1.4 ขอบ 17 นะครับ เหมาะกับสายคีนเลยนะครับ ก็พวกรถแว้นก็ต้องเป็นแบบ พวก 1.2 นะครับมันไม่ควรไล่เป็น 1.4 นะครับเพราะว่า 1.4 มันเหมาะกับสายคีนนะครับ แล้วก็ตอนนี้มันเป็นล้อเก่าของ พี่ผมนะพี่ผมซื้อยามาฮ่า TZR มานะครับก็เลยพังมันก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ ดูสิล้อยังสวยอยู่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาถอดจานดิสเบรกให้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ขอตั้งล้อกันนะครับ โอเค ทุกคนเห็นไหมครับโอเค ตัวที่เราจะใช้ถอดนะครับผม จะใช้เป็น ตัวทีนะครับ ใช้เป็นตัวทีตัวนี้เลย เบอร์ 8นะครับเรามาขายกันเลยนะครับ โอเค จานดิสเบรกตัวนี้มันจะเป็นสีเขียวนะครับ ท่านผู้ชมเห็นกันนะครับ โอเค น็อตตัวนี้จะเป็นน็อตสีม่วงนะครับแต่สีมันลอกกันนะครับจะเป็นอย่างนี้เลย ตั้งไว้ก่อน น็อตตัวนี้มันคา มันมีตัวหนึ่งคานะครับตัวนี้นะครับ หัวมันขาดนะครับมันก็เลยคานะครับ เรามาแกะตัวต่อไปกัน อุ้ย เกิดมีเสียงดังต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามัน ไอตัวทีมันโดนกล่องนะครับ โอเค นี่นะครับตัวนี้จะเป็นน็อตสีม่วงตัวเดียวที่เห็นชัดที่สุดนะครับ ตัวน็อตไปครับ นี่ สีม่วงนะครับมาเหลือตัวหนึ่งนะครับ คือสภาพอย่างกลางอาทิตย์ตา อุ้ย โอเค ผมก็เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องโดนโอเค ตัวนี้ก็จะซื้อต่อได้นะครับ ผมขายต่อสัก700ไป ล้อมันดุ้งหน่อยๆนะครับเปลี่ยนล้ออย่างเดียวก็ได้แล้วนะครับสำหรับพวกสาย2ทีนะครับ โอเคครับคลายน็อตเสร็จแล้ว เราก็ถอดจานออกมาได้เลยนะครับ ผมขอเสียบไมค์ก่อนนะครับ โอเคนะครับคือตอนนี้เราถอดจานมาแล้วนะครับจานสภาพก็ผมได้ล้างจานไปแล้วนะครับนี่ จานสภาพจะเป็นแบบนี้เลย นี่ หมุนให้ดูรอบๆ จานตรงนี้จะเป็นสีเลดนะครับตรงนี้จะเป็นสีเขียว ก็ไม่รู้มันเป็นสีเขียวได้ไง ผมว่าพี่เขาน่าจะตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยไอ้สีเนี้ยพี่เขาพ่นทับนะครับเพราะว่าอุ้ยขอโทษนะครับ มือบอลจริงๆ เพราะว่าไอ้ ตอนนี้ผมขัดเนี่ยผมลองขัดดูนะครับนี่ผมขัดแล้วมันเป็นสีเขียว เห็นไหมครับนี่ ผมขัดแล้วมันเป็นสีเขียวนี่นะครับ ผมก็ว่ามันน่าจะเป็นสีเขียวของมันนั่นแหละ แต่พี่เขาอาจจะไปพ่นสีมาก็ได้นะครับ ก็ล้อหน้าจะสีจะซีดๆหน่อยนะครับนิดเดียว แต่ล้อหลังก็สีก็จะเข้มประมาณนี้เลยนะครับ ล้อคนละยี่ห้อนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าทำไมพี่เขา เอามาอย่างนี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาประกอบคืนกันก่อนครับ วิธีการประกอบคืนนะ อย่างแรกนะให้เรานำจานนะครับมาใส่ ให้ตรงกับล็อกตัวนี้ได้เลยนะครับ โอเค ตรงแล้วเราก็ใส่น็อตได้เลยนะครับ โอเคครับใส่ได้เลย แป๊บนึงนะครับ อะไรติดนิ้วกูวะเนี่ย ครับ ใส่เลย อึ๊บ นี่แหละ โอเคครับ พอไข่ใส่แน่นแล้วให้เราเอาตัวทีมา ไอ้นี่อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ทุกคนอาจจะแปลกใจนะครับแอปที่ผมใช้ถ่ายคลิปก็คือแอปอะไรก็คือแอป Open Camera นะครับ เอาน็อตหวานเฉย โอ้โหน็อตหวานตัวนี้ผมลืม ขอเปลี่ยนก่อนนะครับ ขอเปลี่ยนจุดก่อนเพราะวันน็อตหวานมันจะใส่จุดเดิมไม่ได้มันต้องไปใส่จุดอื่น นี่ผมหมุนละตอนปกติมันจะแน่นอันนี้แม่งลื่นเลย โอเคครับใส่ไปเลย ไม่รู้ว่าเสียงมันจะดังตืดอีกหรือเปล่าถ้าดังตืดต้องขออภัยด้วยนะครับอุ้ย เจ็บแผล นี่คือแผลผมนะครับ ถ้ามันดังตึ๊ดเพราะว่าหูฟังผมมันน่าจะไม่ดีนะผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ใช้ตัวบวกก็ได้นะครับ แต่ว่าเป็นเบอร์เล็กนะครับตัวบวกเบอร์เล็ก ทีนั้นละเราอย่าเอาแน่นมากนะครับเดี๋ยวน็อตมันจะหวาน ต่อไปใส่ด้านล่าง ถ้าเกิดน็อตมันแน่นตั้งแต่ยังไขไม่เสร็จนะครับไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่า ของผมก็เป็นนะครับให้เราใช้ตัวทีขันเข้าไปแทนนะครับ10 นาทีแล้วไวมากๆครับ ใช้มือขันจนแน่นเลยก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวลองเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ ใครที่จะซื้อได้นะผมขายคู่ละ คู่หนึ่งก็700นะครับ ผมไม่เอากำไรนะครับ ขายกันราคานี้แหละ ขายจะซื้อไม่ซื้อผมไม่ว่า ใส่ลงเลย โอเค เช็คอีกรอบหนึ่ง โอเคเสร็จแล้วนี่นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ กับล้อหน้ากับล้อหลังนะครับก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครสนใจเม้นมาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ